ในห้วงมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ยังมีความลึกลับที่รอการค้นพบ หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของวาฬที่มีครีบหลังคู่ ที่ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อวันที่ สี่ กันยายน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด โดยนักสัตววิทยาชาวอิตาเลียน Enrico Hillyer Giglioli ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ขณะที่เรือมาเจนต้าแล่นอยู่ห่างจากชายฝั่งชิลียาว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร เอนริโกได้สังเกตเห็นวาฬยาว สิบแปด เมตรอยู่ใกล้เรือ แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือวาฬตัวนี้เนี่ยมีครีบหลังสองอันห่างกันประมาณ สอง เมตร ซึ่งเป็นลักษณะที่ไม่เคยพบในวาฬชนิดใดมาก่อน แม้จะมีรายงานการพบเห็นอีกครั้งในปีถัดมาบริเวณชายฝั่งสกอตแลนด์และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ระหว่างเกาะคอร์ซิกากับฝรั่งเศส แต่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมายังไม่มีใครสามารถพิสูจน์การมีอยู่จริงของวาฬ Giglioli ได้ คือเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตลับแห่งท้องทะเลที่อาจเป็นเพียงตำนาน หรืออาจซ่อนตัวรอการค้นพบอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ โดยวาฬ Giglioli พูดตามตรงที่ชื่อมันยากมาก ตามชื่อคนที่เจอมาครั้งแรกเนาะ เป็นสายตำนานที่มีการรายงานครั้งแรก ซึ่งการที่บอกไปข้างต้นนะครับ วาฬ Giglioli เนี่ยมีจุดเด่นก็คือมีครีบหลังสองอัน ห่างกันประมาณ สอง เมตร ตั้งตรงขึ้นมาจากลำตัว ซึ่งแตกต่างจากวาฬชนิดอื่นอย่างชัดเจน โดยสถานที่ที่มีการอ้างว่าเจอนะครับ พบครั้งแรกบริเวณนอกชายฝั่งชิลี ในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ Giglioli ได้เห็นวาฬตัวนี้จากเรือมาเจนต้าของกองทัพเรืออิตาลี และไม่เคยมีการพบเห็นอีกครั้งที่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจน ซึ่งสถานที่ที่เจอเนี่ยอยู่ห่างจากชายฝั่งชิลีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร โดยครีบของวาฬที่เขาอ้างเนี่ยมีลักษณะครีบข้างเป็นรูปเคียว ไม่มีรอยพับใต้คอ ลำตัวมีสีเทาเขียว แล้วก็เข้มขึ้นบริเวณหลังและครีบ นอกจากการพบเห็นครั้งนี้เนี่ยก็เจออีกครั้งในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ปีต่อมาเลยนะครับ มีรายงานการพบจากเรือลิลลี่ นอกชายฝั่งสกอตแลนด์ แล้วก็ข้ามมาหลายปีเป็นร้อยปีนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แจ็คควิสไมเกรต นักสัตววิทยาชาวฝรั่งเศส พบเห็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกัน ระหว่างเกาะคอร์ซิกาและแผ่นดินใหญ่ฝรั่งเศส ถึงแม้จะยังไม่มีการพิสูจน์ว่ามีอยู่จริงไหม แต่ว่าเขาก็เหมือนตั้งชื่อวิทยาศาสตร์แบบมโนมโนไปก่อนว่าวาฬ Giglioli เนี่ยถูกตั้งชื่อว่า แอมฟิเทล่า พาซิฟิกา แม้จะยังไม่มีการพิสูจน์ก็ตาม จากลักษณะกายภาพถ้าไม่นับไปครีบหลังเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับวาฬลอควอลซึ่งเป็นกลุ่มวาฬบาลินขนาดใหญ่ โดยไม่รู้จักความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์อ่ะเหมือนแบบลองดูว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมีจริงเนี่ยมันจะมีผลอะไรได้บ้างนะครับ แบบแรกคือมันอาจเป็นวาฬกลายพันธุ์ เพราะในปัจจุบันพบว่ามันก็มีวาฬหลังค่อมบางตัวที่มีครีบหลังสองอัน ซึ่งเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมที่อาจเกิดขึ้นได้ หรือไม่บางครั้งอาจจะเป็นวาฬที่บาดเจ็บ และเกิดรอยแผล และพอเกิดรอยแผลที่หลังขึ้นบางทีเนี่ยเนื้อเยื่อ มันจะเจอผิดปกติ จะเป็นเนื้อเนี่ยโผล่ขึ้นมาคล้ายครีบก็ได้ และทำให้ข้อมูลปัจจุบันเนี่ยจึงคาดการณ์ว่ามันอาจจะเป็นวาฬกลายพันธุ์ วาฬที่รับบาดเจ็บ หรืออาจเป็นการสังเกตผิดพลาด จากการมาเห็นวาฬชนิดอื่นก็ได้ ส่วนความเป็นไปได้ถ้ามันมีอยู่จริงนะ ก็มีข้อสงสัยเรื่องขนาดนะครับ วาฬจิกิโอลี่ที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบแปด เมตรเนี่ย ซึ่งหากมีอยู่จริงเนี่ย น่า น่าจะถูกพบได้ง่ายนะ โดยเรือล่าวาฬในยุคอุตสาหกรรมในช่วงเวลานั้น เนื่องจากในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ย มีการล่าวาฬขนาดใหญ่อย่างหนัก โดยเฉพาะในแอนตาร์กติกา ที่มีการล่าวาฬไปถึง หนึ่งจุดสาม ล้านตัว มันจึงแปลกที่มีการล่าวาฬขนาดนั้น แต่ไม่มีใครเจอวาฬแบบนี้เลย แต่มหาสมุทรนั้นมันกว้างใหญ่เนาะ เพราะเอาจริงเนี่ย แม้แต่วาฬใหญ่หลายชนิดเนี่ย ปัจจุบันก็เพิ่งมาถูกค้นพบนะ เพราะช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการค้นพบวาฬสายพันธุ์ใหม่หลายชนิดนะครับ เช่น วาฬไรส์ในอ่าวเม็กซิโก พบมาแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วย ผมเคยเล่านะวาฬไรส์ วาฬปากนกแก้วสายพันธุ์ใหม่ทะเลแบริ่ง เมื่อปี สองพันสิบหก แล้วก็ลามารีสบีคเวล จากการวิเคราะห์โครงกระดูกนะครับ เพราะปัจจุบันก็มีวาฬบางชนิดเนี่ยที่หาได้ยากมาก และเราเจอมันเนี่ยจากการที่มันเกยตื้นเท่านั้นนะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยแม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันการมีอยู่ของวาฬจิกิโอลี่ แต่ด้วยการค้นพบวาฬสายพันธุ์ใหม่ในปัจจุบันเนี่ย แล้วก็มีกรณีที่วาฬมีครีบหลังที่ผิดปกติเนี่ย ทำให้ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ามันอาจจะมีวาฬที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้อยู่จริงนะครับ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยวาฬจิกิโอลี่ ก็ยังคงเป็นเหมือน cryptid หนึ่งในปริศนาแห่งท้องทะเล อาจเป็นเพียงวาฬที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรม หรืออาจจะเป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่ถูกค้นพบก็เป็นได้ แม้ในยุคที่มีการล่าวาฬรุ่งเรือง จะไม่เคยมีรายงานการพบวาฬลักษณะนี้จากเรือล่าวาฬเลยสักลำ แต่การค้นพบวาฬสายพันธุ์ใหม่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำให้เราเนี่ย ไม่อาจปฏิเสธความเป็นไปได้ ที่จะมีสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่รอการค้นพบ มหาสมุทรยังคงซ่อนความลับมากมาย และบางทีสักวันหนึ่ง เราอาจได้พบกับวาฬครีบคู่ตัวนี้อีกครั้ง หรือไม่ มันก็อาจจะเป็นเพียงตำนาน ที่ยังคงในความทรงจำผู้คนตลอดไป